ทักัสวัสดีครับคลิปนี้เป็นทางฮานอยของเน็ตกาแฟวันที่30สิ่งหาคม2566แนวทางวันนี้วิ่งรูด5เจาะ51 52 53 71และ72ชุด3ตัว5 09ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยเน็ดก,กาแฟสีนครเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผัดก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังฟังถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระฆังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ